ຝົນຕົກพี่น้อง ติดตามไปนำกันเด้อ มามื้อนี้พี่น้อง วันที่ 9 เด้อพี่น้องเอ้ย นี่ ของวันที่ 9 วันที่ 9 วันที่ 9 พี่น้อง ฝนตกพี่น้อง ทริปนี้เป็นทริปพิเศษอีกทริปหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ที่ว่าเฮาไปแบบฝนตกพี่น้อง ฝนตกทางเปื้อนเปื้อนพี่น้องเอ้ย ฝนตก ทางก็ขี้ตมพี่น้องเอ้ย คือเห็นนำกันนี่แหละนี่ คือบ่าวลาวให้พี่น้องเบิ่งนำกันเลยนี่พี่น้อง เบิ่งแน่นี่ นี่พี่น้อง ฝนตกแฮงพี่น้องทางนี้นะ ฝนตกแฮงขนาด พี่น้อง โอ้ ฝนตกแฮง เดินทางกันเบิดมื้อพี่น้องเอ้ย ເຮົາອອກພຸ້ນຕັ້ງແຕ່ 10 โมงพี่น้อง เฮาสิไปฮอดบ้านเพิ่นจักโมงพี่น้อง ให้ติดตามไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศพี่น้อง เห็นเอาไว้ยังบรรยากาศไปนี่พี่น้อง มีแต่ป่าพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาโลดนี่ นี่ บ่าวลาวให้เบิ่งพี่น้อง มีแต่ป่าพี่น้องเอ้ย ตัวป่าได้ไปตามตีนภูเนาะพี่น้อง ไปตามตีนภูตีนผาเด้ แต่ว่ายังบ่ทันฮอดภูนี่ เฮากำลังเริ่มสิเข้าไป กำลังสิเข้าไป เริ่มเข้าไปตีนมันพี่น้อง เริ่มเข้าตีนภูพี่น้อง เบิ่งนำกันพี่น้อง สังเกตหนทางพี่น้อง สังเกตหนทาง สังเกตหนทาง เบิ่งเนาะพี่น้อง มีแต่ขี้ มีแต่ขี้นี่พี่น้องเอ้ย เบิ่งนำกันอันนี้ นี่ นี่เนาะ บ่าวลาวให้เบิ่งนำกันนี่ พี่น้อง เบิ่งนี่ เบิ่งกระจาดเลยพี่น้อง ป่าสวนยางพี่น้อง ป่าสวนยาง เป็นป่าสวนยางพี่น้อง สวนยางเพิ่นนี่พี่น้อง อันนี้มันปลูกยางเลยพี่น้องเด้อ เพิ่นนิยมกันปลูกยาง ปลูกยาง ปลูกมันพี่น้อง ทางนี้ พี่น้อง เบิ่งแนวทาง พี่น้อง เบิ่งนำกัน นี่สวนยางเพิ่นพี่น้อง เห็นไหม สวนยาง ทีมงานเฮา เบิ่งนะพี่น้อง มืดเลยพี่น้องเอ้ย ประมาณตีนดง ตีนภูเด้ ตีนภูเลยพี่น้องเอ้ย เอามาตีนภูเลยเด้ ລົດຈັກມານຳກັນຫ້າຄັນພີ່ນ້ອງ ຫ້າຄັນ ຫ້າຄັນລວມມີຢູ່ເຈັດຄົນພີ່ນ້ອງ ມານຳກັນເຈັດຄົນ. ຖ່າຍເອງພີ່ນ້ອງເອີຍ ບ່າວລາວຖ່າຍເອງ. ດຽວຈັກໜ້ອຍເດີພີ່ນ້ອງ ດຽວຊິໃຫ້ເບິ່ງຊົມບັນຍາກາດຕີນພູເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ບ່າວລາວຈະໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງພູພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ເຮົາຕ້ອງລົງໄປນີ້ພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍຂຶ້ນພູພຸ້ນພີ່ນ້ອງ ພູພຸ້ນ. ນີ້ ພູພີ່ນ້ອງ ພູເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ເຮົາຊິຂີ່ລົດເລາະລົງໄປນີ້ ແລ້ວກໍໄຕ່ພູຂຶ້ນໄປ ໄປຕາມຕີນພູພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ກະພັກໜ້ອຍໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ພາກັນພັກ. ຊົມບັນຍາກາດຕອນ 4 ໂມງພີ່ນ້ອງ. ປ້າ 4 ໂມງນີ້ພີ່ນ້ອງ ເດີນທາງມາຕັ້ງແຕ່ 10 ໂມງ 4 ໂມງຍັງບໍ່ຮອດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນ້ອງພູ ເຮົາຊິພາກັນຂີ່ລົດຂຶ້ນພູນີ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຂຶ້ນພູໄປນີ້ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ນີ້ຈອດລົດຖ້າ ເຂົາຊິລົງມາ. ຝົນຕົກພີ່ນ້ອງເອີຍ ຝົນຕົກນ້ຳຈົນໄຫຼພີ່ນ້ອງ ນ້ຳມາກພີ່ນ້ອງ ນ້ຳຫ້ວຍພີ່ນ້ອງ ຝົນຕົກ. ທຳມະຊາດພີ່ນ້ອງ.
มาแล้ว ทีมงานเฮามาแล้วพี่น้อง ไปแล้ว โอ้ ไปมื้อนี้ ไปแล้ว ไปแล้ว <laughs> เนี่ย
วิวงามแฮง
ไปแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้ พี่น้องวิวงามเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ บรรยากาศพี่น้อง <laughs> นี่พี่น้อง สิเป็นภูเด้อพี่น้องเด้อ เป็นภูพี่น้อง ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตเจ้าที่สถานเด้อ นี่พี่น้อง บ่าวลาวพาพี่น้องขึ้นมาเบิ่งภูพี่น้อง เพราะว่าเฮาสิขี่รถขึ้นภูนี่พี่น้อง เพราะว่าบ้านเพิ่นอยู่ในภูพี่น้อง เฮาสิขี่รถเลาะตีนภูไป เบิ่งพี่น้องเบิ่ง นี่พี่น้อง บรรยากาศพี่น้อง พาพี่น้องเที่ยว พี่น้องเที่ยวธรรมชาติมื้อนี้ พากันเซลฟี่พี่น้อง สาวๆ เพิ่น
อีกคนหนึ่งอะแล้ว จ้า ซื้อไม้ม่วนบ่
<laughs>
ป้า คดีวิวนี่งามอีหลี อ่ะ ถ่ายกูได้เลยนะ อะไร
พูด ลงมานั่งอยู่พุ้น มาถ่าย งาม
คู่กันหนึ่ง
อ๋อ เร็ว นี่พี่น้อง เขาจะขี่รถขึ้นภูเด้อพี่น้องเด้อ บัดเด้อ ตามมานำกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้อง เขาจะขี่รถเลาะตีนภูไปพี่น้อง นี่พี่น้อง เบิ่งนำกันนี่ ฝนตกเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย ນີ້ພີ່ນ້ອງ ເຮົາຈະຂີ່ລົດເລາະຂຶ້ນນີ້ພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງນີ້. ຂຶ້ນພູນີ້ພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ເຫັນບໍ່ ເຫັນບໍ່? ຂີ່ຕາມພູເດ້ພີ່ນ້ອງນີ້ນະ ຕີນພູ ຈະຂຶ້ນພູແລ້ວໄດ໋ນີ້ນະ ນີ້ພີ່ນ້ອງ. ເນີ້ຍ ພີ່ນ້ອງເບິ່ງນຳກັນ ບັນຍາກາດ. ເອົາ ສ່ຳນີ້ແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເດີ ຂຶ້ນພູກ່ອນ. ນີ້ຊິເປັນພູເດີພີ່ນ້ອງເດີ ນີ້ ນີ້ ເຮົາຂີ່ລົດເລາະອັນຕີນພູພີ່ນ້ອງນີ້. ພູ ພູ ເຮົາຂີ່ລົດເລາະຕີນພູພີ່ນ້ອງ. ທີມງານ. ຮອດໝູ່ບ້ານເພິ່ນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຮອດໝູ່ບ້ານເພິ່ນແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ເປັນຈັ່ງໃດພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງໝູ່ບ້ານເພິ່ນ ຢູ່ໃກ້ກັບຕີນພູພີ່ນ້ອງ. ນີ້ພູ ພີ່ນ້ອງເຫັນບໍ່ພູ ເປັນພູລອບໆ ລອບໆໝູ່ບ້ານເພິ່ນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຮອດແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຮອດເຮືອນເພິ່ນແລ້ວ. ສາວບ້ານນາຊອຍ.
ຮອດແລ້ວ ຮອดແລ້ວ. ສາວງາມນີ້ ສາວງາມນີ້. <laughs> ຮອດແລ້ວບັດນີ້.